เนี่ยเต็มคำเลยครับ เนื้อยางมันเหนียวนุ่มชุ่มคอนะไม่ต้องส่งครับ กัดเป็น Hunter V6 นะครับ ปลาช่อนในชายคลองครับน้ำมาใหม่ ๆ มันดุดุหน่อย ไซส์สวยๆครับ กับ Hunter V6 ตีเลาะตามชายหญ้านี่ครับ มีตัววิ่งออกมากัดเลยครับ คันที่งัดมาเมื่อกี้ก็จะเป็นคันเนเมซิสพัทจากค่ายฮันเตอร์ สายจะเป็นสาย PE 2โคนอตพัทครับฝากติดตามผลงานด้วยครับ ปลาช่อนชายคลอง ดุเสมอครับ เต็มคำเลยครับตัวนี้ ตีตามในชายหญ้าครับปลาอยู่ตามในชายหญ้านี่ ครับไซส์สวยๆครับ Hunter V6 ครับ ปลาช่อนคลอง